จับประเด็นฟุตบอลกับมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ลาลีกาสเปน เอฟเอคัพในวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิฟเฟนหวังเปิดรังล่าแต้มลุ้นหนีตายดวลกับชาวเกาะจอมคัมแบ็กที่สถิติเป็นรองสุดกู้ ตัวนี้ชี้เจนัวเนื่องจากสถิติที่ผูกขาดไม่แพ้ในบ้านต่อคู่แข่งรายนี้มาถึง เก้า นัดติดต่อกัน ชนะ เจ็ด เสมอ สอง และฟอร์มที่เพิ่งยันเสมอทีมใหญ่มาได้ กินขาดในบ้านอย่างแน่นอนสำหรับเจนัวชี้ไป ม้าลายคึกจัดเตรียมขย่ำเดอะไทเกอร์หวังย้ำสถิติข่มมิตรด้ามล่าแต้มบี้กลุ่มลุ้นแชมป์ ยูเวนตุสพิชิตชัยอย่างแน่นอนในวันนี้เนื่องจากมีสถิติชนะรวดในการเฝ้าบ้านรับมือเคโมเนเซ่ทั้ง แปด นัดในประวัติศาสตร์และไม่แพ้ใครในบ้านมา สิบสาม นัดติดต่อกันในลีกสถิติโคตรแจ๋ว ราชัน ยูโรป้าวิกฤตหนักหวังคืนฟอร์มเก่งเปิดลังดวลกับเดอะสกายบลูที่กำลังคึกจัด คู่นี้ชี้เซลตาบิโก้บุกรับทรัพย์เนื่องจากฟอร์มที่กำลังร้อนแรงเก็บได้ สิบ แต้มจาก สี่ นัดล่าสุด ขณะที่เจ้าบ้านแพ้รวดมา สาม นัดและยิงประตูไม่ได้เลย หงแดงเน้นหมุนเวียนรอเชือดเจ้าตูบหวังคืนฟอร์มเก่งกุยทางเข้ารอบ เอฟ เอ ครับ ลิเวอร์พูลกำชัยเหนือเหนือด้วยระดับลีกที่ห่างกันถึง ห้าสิบเจ็ด อันดับและสถิติไม่แพ้ใครมา สิบ นัดติดต่อกันในทุกรายการของเจ้าถิ่นคาดว่าหงแดงจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณที่รับชมนะครับโชคดีรับทรัพย์เฮงๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า